ไอ้นี่ โฆษกมาลีกลับมาแล้วใช่ไหมครับคืออย่างนี้ ไอ้มอส ตอนเนี้ย ฮุนเซนเนี่ย มันจนแต้มมันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ข่าวลือก็ออกมาตลอดว่าฮุนเซนเนี่ยป่วย นะครับ แล้วมันพ่ายแพ้ยับเยิน อย่างที่บอกแหละครับ มันสร้างกระแส ค่านิยมจะให้ลูกชายมันเป็นอัศวิน ว่าจะทวงแผ่นดินไทยคืนจะทวงแผ่นดินเขมรคืนปราสาทตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายอะไรเนี่ยนะครับ ยกกำลังทหารมาประชิดเราขุดคูเลตวางกำลังเต็มอัตราศึกนะครับ พอเกิดการปะทะกันมันพ่ายแพ้ยับเยิน ทหารล้มตายเสียชีวิตมาก ห่วยที่สุดมันไม่เคยมาดูดำดูดีกับลูกน้องมันที่มาเสียชีวิตในสนามรบเลยไม่มาเก็บศพด้วย มือซ้ายมือขวามันเสียชีวิตหมด ตอนนี้ไอ้ฮุนเซนออกมาเนี่ยนะ มาทำท่าออกกำลัง ท่านจะสังเกตอย่างนี้นะครับ ใครที่แม่นป่วยใกล้จะตายเนี่ย เวลามีข่าวเนี่ย จะทำท่า ออกกำลังนะครับ จะทำท่าออกกำลังเตะกระสอบทรายปึ๊บเร็วอย่างนี้นะครับแต่ทำได้1 นาทีเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็ไปหอบจะตายนะครับ ไอ้ฮุนเซนเหมือนกันนะครับ ไม่รู้มันเอาสเตรัดหน้าท้องหรือเปล่าเพราะพุงมัน ท้องมารฮุนเซนนี่เขาเรียกคนท้องมารนะครับ ไม่ดูแลสุขภาพท้องมาร ใช้สเตรัดหน้าท้องให้หุ่นดูดีนะครับ แล้วทำท่าตีกอล์ฟนะครับก็โถ่ไอ้ห่าตีกอล์ฟ ท่าตีกอล์ฟของไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันเหมือนกับคนงานตัดหญ้าผมเวลาวีเครื่องตัดหญ้าเนี่ย นะครับวงสวิงไม่ได้เรื่องเลย วงสวิงไม่ได้เรื่องเลยนะครับตีกอล์ฟไอ้ฮุนเซนนะทำท่าตีกอล์ฟอ่ะ กูว่ามึงอย่าไปตีกอล์ฟโชว์เลยไอ้ฮุนเซนมึงเอาเครื่องตัดหญ้า ที่บ้านมึงเนี่ยแล้วไปวีดูท่ามันจะคล่องกว่านะ ไม่รู้เอวแม่นบิดได้หรือเปล่านะครับ โอ้ยดูท่าตีกอล์ฟมึงทุเรศเหลือเกินไอ้ฮุนเซน วงสวิงเหมือนคนวีเครื่องตัดหญ้า ที่เป็นเครื่องอ่ะ ไอ้นี่มาทำท่าออกกำลังกาย มาทำท่าออกกำลังกายนะครับทำท่าออกกำลังกาย คนที่แข็งแรงเนี่ยเขาไม่มาโชว์อย่างนี้หรอกครับ ไอ้คนที่ป่วยเนี่ย เขาต้องมาโชว์นะครับคนที่ป่วยเนี่ยเขาต้องมาโชว์ คนที่เจ็บร่างกายไม่แข็งแรงมาโชว์ความแข็งแรงนะครับทำท่าต่อยมวยโชว์อะไรโชว์ โอ้ยกูดูแล้วทุเรศนะครับไอ้เหี้ยต่อไปมึงจะถ่ายรูปโชว์เนี่ยมึงเขมวพุงให้สุดหน่อยได้ไหมวะเขมวพุงไปให้สุดแล้วยกอกขึ้นมานะครับแล้ว นะมึงจะให้เด็กมันก็ได้เวลามึงจะเอาเครื่องออกกำลังแขนเนี่ย จะเอาแอบเอาไม้ดันก็ได้นะเผื่อดันไม่ดึงไม่ไหวดันไม่ไหวนะครับ ผมเห็นแล้ว แม่น ท่าตีกอล์ฟวงสวิงก็เหมือนคนตัดหญ้านะครับไอ้นี่มาออกข่าวอีกนะครับ ทำท่าออกกำลังจะโชว์ข่มนักรบไทยว่าเฮ้ย แม่ทัพแม่นยังแข็งแรงอยู่ นะครับ เหมือนกันครับแม่ทัพบาดเจ็บในสนามรบเนี่ยแม้แต่จะโดน อาวุธไปเนี่ยเขาจะต้องปิดข่าวนะครับและถ้าลือว่าตายเนี่ยก็จะต้องออกมาโชว์ตัวว่าตัวยังไม่ตายนะครับ กูว่าต่อไปนะมึงจัดภาพว่ามึงนั่งประชุมบัญชาการรบดีกว่านะครับนั่งประชุมบัญชาการรบเนี่ย ใส่ไอ้ชุดลายพรางคุณเนี่ยนะใส่ชุดลายพรางคุณแล้วนั่งประชุมบัญชาการรบก็ได้นะครับ ดูแล้วก็สมเพชนะครับ ดูแล้วสมเพชครับมันไม่มีทางไปแล้วนะครับตอนนี้ประชาชนออกมาเรียกร้องอีก ออกมาเรียกร้องว่า ไม่ให้มารักษาที่โรงพยาบาลในประเทศไทยนะให้ไปรักษาที่มาเลเซีย ชาวบ้านเขาก็จนจะตายอยู่แล้ว แล้วมึงก็เป็นคนเรียกร้องประชาชนชาวกัมพูชาเองว่าไม่ให้มารักษาโรงพยาบาลไทย ไม่ให้ซื้อสินค้าไทย ลูกชายฮุนมาเน็ตก็เป็นคนประกาศปิดด่านเองไม่ใช่เหรอ เป็นคนประกาศเองครับปิดด่าน ไทยตอนสมัยท่านนายกอุ๊งอิ๊งก็บอกขอให้เปิดเวลาให้มันพร้อมกันนะ ยังแอคท่าอีกบอกให้ไทยเปิดก่อนแล้วมันจะเปิดหลังจากไทยเปิดไปแล้ว5 ชั่วโมง โธ่คุณไม่มีอะไรมาต่อรองแล้ว คุณเป็นประเทศเล็กกว่า คุณอยู่ในสถานะผู้แพ้สงคราม ไม่มีอะไรมาต่อรองแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ มึงไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ กลัวจะ เสียฟอร์ม กลัวจะเสียฟอร์มนะครับกลัวจะเสียฟอร์ม มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรในกัมพูชาอย่างไงก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็ข่าว เหตุการณ์ในเนปาลมันก็เริ่มแพร่กระจายไปที่ประชาชนชาวกัมพูชาแล้วไงนะครับ ประชาชนเนี่ยเวลาลุกฮือเข้ามาเนี่ย อะไรก็เอาไม่อยู่นะครับ ประชาชนเวลาลุกฮือเข้ามาเนี่ยอะไรก็เอาไม่อยู่ นะครับ